ให้สันติสุขครอบครองหัวใจ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องความชอบธรรม และผลของความชอบธรรมนั้น
ไม่คิดกังวล ไม่ว่า
ทำให้
อะไร
เกิดผลดี
ฝากให้พระองค์
ในสายพระเนตร
ให้ทรงดูแล
ของพระเจ้า นอกจากนี้แล้ว ในพระคัมภีร์ยังกล่าวถึงความชอบธรรม มนุษย์มักจะสร้างความชอบธรรม ของตนเองขึ้นมา แทนความชอบธรรมของพระเจ้า ซึ่งอยู่ใน พระคัมภีร์ในโรมบทที่สิบข้อที่สองข้อที่สาม นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย ที่มนุษย์ ต่างอ้างความชอบธรรม และโดยเฉพาะเป็นความชอบธรรม ของตนเอง ความชอบธรรมของตนเองที่สร้างขึ้นนั้นเป็นความบาป ให้เราดูในพระคัมภีร์เอเสเคียลบทที่ สิบแปด ข้อที่ยี่สิบเจ็ด ได้เขียนว่า และเมื่อคนชั่วหันกลับจากความชั่วที่ตนกระทำไป และกระทำความยุติธรรมและความชอบธรรมเขาก็ได้ช่วยชีวิตของเขาของเขาเองไว้ นี่เป็นความจริงนะครับ เมื่อคนชั่วคน บาป ที่ได้หันกลับจากความบาป ที่ตนได้กระทำไปแล้ว ความยุติธรรมและความชอบธรรมก็จะช่วยชีวิตเขาไว้ นั่นหมายถึงชีวิตของเขานั้น ได้รับการชำระ จากองค์ผู้เป็นเจ้า ทำให้เขา เป็นผู้บริสุทธิ์ และมีความชอบธรรม ในสาย พระเนตรของพระเจ้า ในข้อที่ยี่สิบแปดบอกว่าไงครับ เพราะเขาได้ตรึกตรองและหันกลับจากการละเมิดทั้งสิ้น ที่เขาได้กระทำไป เขาจะดำรงชีวิตอยู่แน่นอนเขาจะไม่ต้องตาย การละเมิดคือความผิดบาปในชีวิตของเขาเมื่อเขาได้รับความชอบธรรมของเขาแล้วในพระคัมภีร์บอกเขาจะไม่ต้องตายนั่นหมายถึงว่า เขาจะไม่ถูกพิพากษา เขาจะมีชีวิต นั่นหมายถึงชีวิตที่พระเจ้ามอบให้ คือชีวิต ที่พอพระทัยพระเจ้า ขณะที่มีชีวิตอยู่บนโลกเขาจะดำเนินชีวิตด้วยความสว่างและมีความสันติสุข ในข้อที่สามสิบเอ็ด ได้เขียนว่า จงละทิ้งการละเมิดทั้งสิ้นซึ่งเจ้าได้ละเมิดต่อเราจงทำตัวให้มีจิตใจใหม่ และวิญญาณใหม่ โอ้วงวานอิสราเอลเอ๋ยเจ้าจะตายเสียทำไมเล่า ความจริงในพระคัมภีร์ข้อนี้ พระเจ้ากำลังเตือนสติมนุษย์ว่าให้ ละทิ้งการละเมิดทั้งสิ้นการละเมิดทั้งสิ้นในชีวิตมนุษย์ก็คือว่าความผิดบาป ในปัจจุบันนี้มนุษย์มีคดีบาปเยอะแยะนะครับ ไม่เพียงแต่บาปกำเนิดที่มาอยู่แต่มีคดีบาป ที่ติดตัวมา เมื่อเติบโตขึ้น แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงชำระการละเมิดทั้งสิ้น ของมนุษย์ที่มีความบาปให้หมดไป ด้วยความชอบธรรมที่มาจากพระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ก็เพื่อชำระการละเมิดความผิดบาปของมวลมนุษย์ เพื่อเขาจะได้รับความชอบธรรม ผมขอหนุนใจพี่น้องในพระคัมภีร์ ในบทเอเสเคียลบทที่สิบแปดข้อที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดและข้อที่สามสิบเอ็ด และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องในการใคร่ครวญชีวิต และวินิจฉัยตัวเอง ในการถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ
ใหญ่ ให้คนที่อ่อนล้า จงเข้ามา มารับเอาการเยียวยา คนที่หมดหวัง และท้อใจ มารับการเติมให้เต็ม สันติสุขที่เหนือความสุขใดๆทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ